ขึ้นได้อยู่บ่นี่ ขึ้นได้บ่ผู้สาวครับผู้สาวงาม อันนี้เอา ของฝากก็มีปลากระป๋องมีขนมแล้วก็ มีแป้งนัวเขาเอิ้นแป้งนัวนี่แถวนี้เนาะ
ขอบใจเด้อ
ขึ้นนั่งเล่นน้ำใหญ่น้อยหนึงอยู่เนาะ
ได้
ไปเลี้ยงงูจักโมงเลี้ยงงูนะ
10 โมง 11 โมง
10 โมง 11 โมงเนาะโอเคโอเคได้อายขึ้นค่อยๆขึ้นเนาะ
โดย
น้องว่าค่อยๆขึ้นเด้อว่าซั่น <laughs> ค่อยๆขึ้นว่าซั่น
เพิ่นเว้ายาก
เพิ่นเว้ายาก
เพิ่นเว้าหลาย
เพิ่นเว้าหลายว่าอันนี้เด้ซะ
ดีหลาย 20 ปีก็ได้
จำ โอ้20 ปีเลย อ๋อ20 ปีก็ได้ผู้บ่าว20 ปีก็ได้เด้ออันนี้เด้ซะ
จำกัดเอาแต่28ลงมา
โอ้โอ้30ซะ ถ้าเกิดอันสมมุติว่า คนอายุ30โอ้อีก2 ปีนึงเนาะอ้ายเพิ่นคือบ่มักเพิ่นสิว่าอีกแหละ
20 ปีลงไปก็ได้เด้อ
โอ้20 ปีลงแม่นบ่เจ้าเอา25ซะอันนี้ก็ได้ เนาะ
20 ปี25ลงเนาะ
เออ25ลง
แม่น
อันนี้ก็30ลงซะ
30ก็เอา
โอ้30ก็เอาโอ้เฮาน่ะเบิดหวังแล้วเฮาเลยแล้ว
เจ้าจักปีแล้วนะ
ต้มเอาบางคายให้ต้มกินนี่
กิน
ต้มคายให้ต้มกิน ต้มกิน โอ้อาบังอะไร
และบ้านปะไก่
โอ้ไปเลี้ยงงัว โอ้น้องแหล่ไปเลี้ยงงัวมาแต่หาอาบัง
เออ มาแต่หาบ้านตลอด
โอ้ ไปเลี้ยงงัวบ่ทันมาอยู่
5 โมง
โอ้หาโมงพุ้น โอ้น้องแหล่มาหาโมงพุ้น เห็นน้องเพิ่นกำลังต้มอาบังอะไรต้มกินต้มขายตามสไตล์ของเราหั่นแหละ
เลิกโอ้กัน
กำลังจูบ่นี่
เรากำลังเมื่อยกำลังจูเรา
กำลังจูกับเมื่อ มาเยี่ยมน้องแหล่ มาเยี่ยมน้องแหล่คนสวย ขึ้นได้อยู่บ่นี่ ขึ้นได้บ่ผู้สาวครับผู้สาวงาม อันนี้เอา ของฝากก็มีปลากระป๋องมีขนมแล้วก็ มีแป้งนัวเขาเอิ้นแป้งนัวนี่แถวนี้เนาะ
ขอบใจเด้อ
ขึ้นนั่งเล่นน้ำใหญ่น้อยหนึงอยู่เนาะ
ได้
ไปเลี้ยงงูจักโมงเลี้ยงงูนะ
10 โมง 11 โมง
10 โมง 11 โมงเนาะโอเคโอเคได้อายขึ้นค่อยๆขึ้นเนาะ
โดย
น้องว่าค่อยๆขึ้นเด้อว่าซั่น <laughs> ค่อยๆขึ้นว่าซั่น มันลุกเล็กน้อยหนึ่ง
ของแกอันนะ
โอ้นี่ไผนี่
พอค่อยแหละ
โหแม่นบ่เอาพอเจ้าคือยังนมอยู่แท้ เฮาเห็นกันอยู่ได้เนาะมื้อน่ะเห็นกันคือบ่เห็น โอ้บ่เห็นเนาะเราไปเนาะ โอ้เฮาขอนางเล่นน้ำไอแหล่หน่อยเด้อ มันครับ นางเล่นน้ำนองแหล่นิดนึงก่อน
แล้วกันนะ
โอ้จ้าวะโอ้เล่นโทรศัพท์ โทรหาบ่ติด บางหันวะสงสัยตัวบ่ทันเปิดเน็ต
บ่ได้เปิดเน็ตแบบบ่มีเน็ตเด้
บ่ได้เปิดเน็ต บ่มีเน็ตแม่นบ่ต้องคอยเปิดเล่นแม่นบ่ ตัวหมายคือเปิดเล่นนิดนึงแล้วก็ปิด เพราะว่าเน็ตบ่ค่อยมี แอมบ่ แอมลือบ่ เงือกว่าปรับโหลดแอมลือคือแซ่บเนาะ ครับขนมเวียดส่วนมากก็สิมีแต่ของเวียดนามเนาะแถวนี้เนาะ เมื่อวานเนี่ยไปเลี้ยงงัว
แม่น
มื้อนี้ก็ไปคือเก่าบ่
ไปคือเก่า
จักโมงไปเลี้ยงงัวนะ
10 โมง 11 โมงนี่แหละ
ตอนนี้โสดหรือยังบ่โสดบ่โสดแล้วมั้ง
โสดบ่มีไผมัก
มุ้ยไฟมักอีกแล้วแม่นว่ามาเว้าเสาแท้
แม่น
<laughs> เว้าหน้าเสาแท้ โสดบ่มีไผมักซั่น แม่นบ่บ่แม่นตัวบ่มักเขาบ่
เขามักข้อย
เขาบ่มักตัวยามคืนไปนอนอยู่ไส
อยู่เรือน
นอนอยู่เรือนป้า
แม่น
ถ้าเกิดเฮามาสมมุติว่าตัวบ่มีเน็ตนี่ถ้าเกิดเฮาไปถามหาไอ้แหล่อยู่ไสนี่ก็จักแต่ต้องยามมื้อคืนเนาะยาม5 โมงเนาะ5 โมงจังสิเห็นกันแม่นบ่
แม่น
ถ้าซั่นก็บ่เห็นกัน ไปเลี้ยงงัว น้องแหล่คนสวยเมื่อวานนี่มาหาเพิ่นแต่บ่เห็นเฮาก็เลยว่าอ่ะ ก่อนสิเมื่อก็แวะเล่นน้ำแหล่ซะก่อนจักหน่อยหนึง มื้อนี้ก็ไปเลี้ยงงัว ตอนเช้านี่จ้าพากันจ้าแล้วเบิดแล้วยังแต่เช้านี่หรือยังอยู่
ยัง
โอ้แม่เพิ่นน่ะไปขายหน่อไม้ครับหน่อไม้เมื่อวานนี่ที่เฮามาเยี่ยมน้องเฮาก็ทายหน่อไม้ต้มเรานิดนึง ไปขายนี่ไปขายเสีย
อายุบ้านดง
โอ้ เราสิ เอารถจักรไปให้ยางไปเอารถจักรไปได้เนาะ
ยัง
เอายางไปบ่
แม่น
ป้าจากนี่ฮอดบ้านดงก็ไกลเติบได้เฮ้ย
บ่รู้แหละ ประมาณ2-3 ชั่วโมงหั้นแหละ
ป้าดเฮา
ไปแต่เช้าเดะยังบ่ทันได้เมือซ้ำ
ห้องบ่เห็นเราเนาะ เอาไปขายได้จักถุงเด้เนาะว่าง่ายว่าเอาหน่อไม้ไปขายแล้วก็ จะแม่นอันข้าวเบิดก็ซื้อข้าวมานำ
แม่น
ซื้อข้าวแบกมานำ
แม่น
โอ้ วิถีชีวิตเนาะบ่ธรรมดาใครแน่แต่น้องก็ มีสัตว์เลี้ยงไว้เลี้ยง แต่ได้เฮิงหรือยังได้จักปีแล้ว งูเจ้านะ
บ่รู้แหละ
บ่งูเจ้าได้เฮิงแล้วบ่ ลุงเอาให้เฮิงแล้ว
เฮิงแล้วแต่ว่าแบบเวลา มันมีลูกแล้วก็ใหญ่มาแล้วก็เขาขายเดะ ขายซื้อเขา
โอ้ มันได้ลูกใหญ่มากก็ขายมันก็เลยได้บ่หลายโต
แม่น
ม่วนบ่เคยเกมนะ นี่นั่งปอกๆแป๊กๆนี่ว่าท่านได้กินข้าวได้นี่เนาะถามแม่ได้นี่เนาะ ยังบ่ทันได้จ่ายอยู่
บ่ได้ทาแม่แหละแต่แบบบ่มีอาหารสิกิน
โอ้โอ้จ้าจ้าได้ โอ้เพิ่นสิเฮ็ดหยังเกาะเพิ่นสิต้มมี
บ่ฮู้แหละ แม่ตุโกะน่ะบ่มน
สิต้มมีบ่ แม่นบ่จ้ามี
ฮู้จักภาษาลาวแหละ
เฮาคุยกับน้องๆนี่น้องๆ สิบ่เข้าใจภาษาลาว
หมดงาน
ส่วนมากเพิ่นสิ เว้าภาษาถิ่นกันไอ้แลนี่ก็เว้าภาษาถิ่นคือกันครับ และน้องๆเพิ่นก็ พุ่นแหละใหญ่ขึ้นไปประมาณ10กว่าพุ่นแหล้วจังสิเว้าภาษาลาวได้เนาะ
แม่น
ก็สิคอยเว้านำซึมซับนำโตนี่แหละ นำตัวเว้ากับน้องตัวเว้าลาวอยู่บ่ หรือเว้าภาษาถิ่นคือกัน
เว้าภาษาลาวเทิงนี่แหละ
โอ้เว้าภาษาถิ่น
สวัสดีหมดเลย
เบิ่งครับดังไฟเลยนั่นน่ะ ไฟแถวนี้ก็คือเฮาเว้าแหละเพิ่นสิดึงออกเวลาเซาใส่งานแล้วนะ เวลาใส่งานเวลาสิใส่งานเพิ่นก็จู้เขาแล้วก็เป่า ไฟมันก็สิลุกขึ้นมา กำลังสิจ้าเนาะโอ้ยบ่ทันได้จ้าเฮานึกว่าซุมโตจ้าแต่เช้าแล้ว ครับกำลังสิกินมาม่า เฮาก็ได้นี่แหละครับได้มีได้แป้งนัว กับปลากระป๋องมาให้น้องหน่อยนึง พอได้ให้กิน ตอนเช้า โอ้เป็นเว้ยโอ้เป่าบัดเดียวลูกวาบโลด โอ้เก่งเฮ้ยน้อยๆนี่เว้ย เบิ่งน้องเป่าแบบเดียวเป่าข้าวเดียวนี่ไฟลุกวาบโลด เฮามาเยี่ยมน้องแหล่ครับเพราะว่าเฮาสิเดินทางกลับแล้วก็เลยเอามีกับปลากระป๋องมาให้น้องกินนิดนึงเพราะว่า กูจักน้องแล้วก็สิไกลเลยมันก็บ่คือได้เฮ้ยมาเถอะหนาแหล่ก็บ่ให้เล่นน้ำได้เนาะแม่นบ่
แม่น
ไกลเลยนี่ไรนี้เนาะ <laughs> น้องกำลังสิต้มมี ซื้อน้องน้อยกิน ยังโสดเด้อว่าซั่นบ่มีคนมักว่าซั่นบ่แม่นดอกตู้น่ะบ่มักผู้บ่าว เพิ่นจังบ่มาเอา
บ่แม่น เขาบ่มักข้อย
เขาบ่มักโตบ่ โอ้ตะลุโตนแต่เขาบ่มักข่อยว่าซั่น
ไปเด้
สู้เป็นสู้ครับ นอกจากเฮ็ดงานไม่วิกแล้วกะนี่แหละ เลี้ยงงัวหมู่บ้านนี่ไป เห็นน้ำเพิ่นก็เลี้ยงงัวแม่แล้ววะแม่แล้วมาแต่หาหน่อไม้พอดีเลยหมู่บ้าน สาวเขตชนบทครับ บ่สู้ก็บ่ได้กิน น้ำนี่ไปตักมาแต่เสีย
ตักแต่คุณน้ำบาดาล
โอ้บาดาลหมองตัวโยกนะ
แม่น
หมองตัวไปอาบนะ
แม่น
หน่อไม้ <coughs> เมื่อวานนี่มันบ่
แม่น
โอ้ไปมา
ส่งน้ำเขานะ
ฮะ
ใจเนาะ
ป้าดแม่ค้ามาส่งของ
ของโม
โอ้ โอ้แม่ค้าคนบ้านเดียวกันบ่
บ่แม่นคนบ้านแกงแป
โอ้โอ้สาวบ้านแกงแป
แม่น
เรื่องครับน้องๆเพิ่นกำลังพากันนั่ง จากคำยังมื้อเช้านี่
จาบังแหละ
จ่าอาบัง มานั่งเล่นกับน้องแหลน้องแหลก็ล่างจ่าอาบัง มันจ่าอาบังน้องมาแต่เที่ยว บรรยากาศแบบบ้านๆครับบ้านน้องแหลครับประมาณนี้แหละคือบ้านเพิ่นสิติด <coughs> กับถนนใหญ่เลย แต่ว่าน้องว่ายางกับระวังในเรื่องน้ำหนักหลาย บรรยากาศแบบบ้านๆครับ คือแต่ เนาะถามน้องว่ารุ่นเดียวกันนี่ มีจักคนอยู่บ้านนี่ตอนนี้นะ
ห้าคนกับข่อย
หาคน ยังบ่ทันได้เอาผัวจักคนอันนี้เขาบอกกันตรงๆเนาะบ่ทันเอาผัว
แม่น บ่ทันเอาผัว
ซุ่มโต บ่มักผู้บ่าวบ่เคยคือจังไดคือบ่เอาผัว
เอาผัวแหละเขาบ่มัก
ฮะ เขาบ่มัก เอาเบิ่งกล้องดูหั่น หน้างามๆนั่นนี่เขาบ่มักว่าซั่นโอ้ยตายแล้วผู้บ่าวแถวนี้ เบิ่งครับผู้สาวป๊าดผู้สาวบ้านนี่ ซื้อสาวหยังนี่
ทิพ
ฮะ
ทิป
อุ้ยน้องทิพย์อ๋อน้องทิพย์น้องทิพย์ มานางเรียนนำกันน้องทิพย์
ไม่ต้องกินเลย
น้องทิพย์ อายุเท่าไดแล้ว
เอาเลย
18
โอ้น้องทิพย์อายุ18เป็นรุ่นเดียวกันกับตัวบ่เฮาบ่รุ่น
เอื่อย
กะ คล้ายๆกันหั่นแหละ
บ่ไอทิพย์เป็นรุ่นเอื้อยตัวติ
แม่น
เอาแม่นบ่ตัวเท่าใด17
ข้อย เกิดตามหลังเด้
โอ้ ป่าน้องทิพย์กับบ่ทันมีผู้บ่าวติน้อง
โสด
ว้าผู้สาวโสดหลายแถวบ้านนี่
บ้านข่อยบ่มีไผมีแฟนนะ
เอ้า แม่นบ่ บ้าน ผู้บ่าวนี่เอาจักเท่าใดให้40 50ลงมาอุ้ยเว้าไป <laughs>
ครูอัดกอบเลย พูดอ่ะ
โอ้เสียงนี่เสียงรถยังเฮ้ย
เอาไปเดินทาง รถขายเข้า
โอ้ เสียงบีบแตรยาวๆน่ะคือ รถนี่คือรถขายเขาน้องวะ นี่รถขายเขา เขาขายแบบใดเขาขายแบบใดแหละเขานะ
เขาเป็นเอาเขาขายเป็นเป้า
เป็นสอบหรือเป็นโล่
เป็นเป้า
โอ้เป็นเป๋าโอ้ มีเฟซกันเบิดทุกคนบ่เฮ้ย สาว น้องทิพย์ ขอเฟซได้อยู่บ่
ได้
ได้อยู่ เขาขอเฟซตัวนี้เด้อเขาขอเฟซตัวก่อนเดี๋ยวขอเฟซเอาเฟซผู้สาวก่อนเด้อครับเด้อ มาเถอะนาสิมาแวะเล่นนำ มาแวะนั่งคุยนั่งแอนนำแต่หากถ้าบ่มีเฟซเฮาก็ต้องทักมาก่อนเพราะว่า มาฮอดเทื่อลางเทื่อซุมโตก็ยากเวียกมันบ่จะไปเฮ็ดงานหยังก่อนน้องทิพย์ไปรับจ้างหยังน้อง
บ่ได้เฮ็ดรับจ้างข้อยอยู่เรือนตลอด
อยู่เฮือนเฮาก็บ่เห็นกันซะ หมู่บ้านนี่เฮามาเฮาเห็นกันบ่เห็นกันแน่เนาะ
ข่อยนอน
โอ้นอน ผู้สาวแถวนี้เพิ่นพักผ่อนครับ เราจากอายกล่องว่าซั่นน้อยหนึงเดี๋ยวขอเฟซเพิ่นก่อนนะครับเด้อโอเค ซุมโตมี TikTok บ่
มี
ปะทะบอกง่ายว่าเวลาเฮาเฮ็ดคลิปลงไปนี่ ผู้บ่าวมักถามว่าซุมน้องๆมีเฟซบ่บางเทื่อ เอาเฟซซุมตัวให้บางเทื่อตัวบ่อยากคุยจังซี่นะถ้าว่ามี TikTok นี่เขาเจ้าเขาไปคอมเมนต์แหละตัวมักผู้บ่าวคนใดตัวก็สามารถ รับเขาเจ้าเป็นแฟนได้เลยจังซี่ได้นี่ TikTok ซื้อหยัง TikTok นะ ฮะ
TikTok ข้อยนะ
แม่น
สาวแล
TikTok เพิ่นซื้อ TikTok สาวแหล่เด้อภาษาไทยภาษาลาว
สาวลาว
ภาษาลาวสาวแหล่เด้อ TikTok เพิ่นเด้อไผอยากขอเฟซเพิ่นกะนี่แหละอันนี้เด้อซะ TikTok เจ้านะ
ผมมีซื้อ
TikTok บ่มีชื่อ
แบบ
บ่
เอาเข้าตามเฟซเด้
โอ้ TikTok เพิ่นบ่ได้ตั้งชื่อเพิ่นเอาเข้าตามเฟซบ่เอ้าเฮ็ดได้เฮาสิเห็นกันโอ้สิกินข้าวบ่นี่ สิล้างถ้วยได้นิดน้อยๆนี่ มึงนะครับเด็กน้อยชนบทนี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเป็นเบิดทุกคนได้ บ่ธรรมดาเลย เก่งอีหลี
ได้ไหม
อันนี้ก็โสดเนาะน้อยๆนี่โสด
โชด
แลก็โสดบ่มีคนคุย
แม่น
มาคุยเอาซะบ่ผู้บ่าวแถวนี้บ่มาคุยเอาเลยเนาะ แน่พุ่นนะครับผู้สาวแถวนี้เพิ่นมักเล่น TikTok ได้หัวใจเราอยู่ใน TikTok ว่าซั่น แม่นบ่เฮ้ยหัวใจตัวอยู่ใน TikTok บ่
บ่เคยเข้าปานใด
ผู้สาวก็อยากอายได้ ส่วนมาก
เราบอกแล้วเขาบ่ได้เนาะ
เฟซ แม่นบ่ เดี๋ยวสิลองเฮาสิลองสิถามสิโทรถามเราเบิ่งเด้อเจ้าเฮ็ดให้น้องย้านเด้อสิว่าจังซี่ เบิ่งครับตาแบ๊วๆยังอยู่เนาะรถน่ะเนาะยังเล่นได้อยู่เนาะเหลือจักคัน คือน้องคนนี้นี่เนาะเพื่อนเราก็เป็นหลังที่เฮาแวะเล่นชุดก่อนน่ะเนาะแวะคุยกับพ่อเราเมื่อวานนี่ก็เห็นอยู่พ่อตัวนางเฮาก็แล้วก็โบกมือทักทายกันอยู่โอ้เบิดแล้วบ่แบตเบิดบ่เฮ้ย
เบิดยัง39
โอ้39ก็ปิดไว้ก่อนบ่ถ้าอยากเล่นมื้อหน้าเนาะแม่นบ่เอาไปชาร์จอยู่ไสยามชาร์จแบตโทรศัพท์
อยู่เฮือนยาแหละ
อยู่เฮือนอ้าย
เฮือนยา
โอ้เฮือนยาหม้องที่ตัวว่าตัวไปนอนน่ะ
แม่น
อันนี้ก็10 17ถึง19เฮาลืมไว้
18
18 ปีครับสาวโสดบ้าน หลวงหลวง
เก่งลวง
<laughs> เอาเฮาหยอกตัว บ้านแกงหลวงบ้านนี่ผู้สาวโสดเต็มหมู่บ้านบ่มีคนมาจีบ จริงๆกับผู้สาวบ่มักผู้บ่าวแหละเฮาว่า
บ่แม่นนะผู้บ่าวบ่มักผู้สาว
แม่นบ่
ขนาดผู้บ่าวไปตามทางเวลากลางคืนเว้าเลิศผู้สาวบ้านแกงหลวงนี่แหละขี้ร้ายสุด
แม่นบ่เขาเว้าจังซั่นบ่
แบบเฮือนข้อยนอนติดกับทางเด้
โอ
เขาเว้าก็ได้ยินแหละเว้าแรงขนาด
้ โอ้อัน จักว่าตัวบ่คุยกับเขาว่าจ้าเขาก็เลยว่าเขาก็เลยเว้าใส่เขาว่าตัวนอนหันเขาก็เลยเว้าใส่ว่าบ้านนี้ผู้สาวขี้ร้ายสุดว่าจ้า
บ่น่ะ เขาไปตามทางเขาก็เว้า
เขาบอกกันกับหมู่เขา
แม่นเว้ากันกับ
โอ้เบิ่งครับ ระวังตกเด้อ เราว่าเราบ่งามคนงามปานนี้ว่าตัวเองบ่งาม ผู้บ่าวบ่มาคุยบ่ ผู้บ่าวบ่มักว่าซั่น
ไผสิมักทุกข์ก็ทุกข์
เอามันบ่เกี่ยวกับทุกข์มาซอยกันหาแหละเนาะ
เอามันเกี่ยวแหละแบบทั้งบ่งามทั้งทุกข์เด้ไผสิมัก
ทั้งบ่งามทั้งทุกข์ไผสิมักโอ้ยถ้ามีคนมักอหลีตัวมักเขาบ่
ก็มาแหละ
นี่เด้อไผอยากมักน้องน้องหยังเกาะ
ทิป
น้องพิมพ์ไผมักน้องพิมพ์กะ มาทัก TikTok น้องแหล่เด้อ TikTok เพิ่นชื่อแหล่ภาษาลาวก็บอกว่าเฮาอยากได้เฟซน้องพิมพ์เอ้ยเฮาก็มีอยู่นี่หว่ามีเฟซน้องอยู่นี่หว่า ผู้บ่าวขอแล้วก็สมมุติว่าโตซุมโตมักผู้ใดโตก็ ให้เขาเจ้าอยู่ใน TikTok จังซี่นะแม่นบ่มีบ่ผู้บ่าวมาขอใน TikTok มีบ่
บ่มี
ขอเฟซ
บ่มี
บ่มี
บ่เคยมีซ้ำ
เอ้า บ่แม่นเด้อคนงามๆบ่มีคนขอเฟซขอหยัง
แบบ TikTok บางเทื่อมีคนเห็นบางเทื่อบ่มีเดะ
โอ้
แบบนี้ปรับ
เฮาก็บ่ทันได้เอาตัวขึ้น TikTok เนาะ ผู้สาวเพิ่นก็อยากอายแหน่จักหน่อยครับแต่แลนี่ออกกล้อง 2-3 เดือนแล้วมั้งเนาะแหละเนาะส่วนมากของเฮากับของบ่าวหลาเอกเนาะ กำลังสิพากันต้มมีกินเพิ่นต้มจักห่อน่ะ ฮะ
ห่อเดียว
ห่อเดียว กินคนเดียว
อ้าวก็เขาอยากกินดิ
โอ้จะกินโอ้เพิ่นนี่อยากกินคนเดียว โอ้อันนี้ก็บ่ทันอยาก ใครอยากก็เฮ็ดกิน โอ้ เบิ่งครับยิ้มหวานหวานแล้วมื้อก่อนข่อยมาถ่ายแล้วเราว่า ขาวยังแหล่ก็แหล่ขี้ลายก็ขี้ลายว่าซั่นโอ้ยมันบ่แม่นแล้วมีแต่คนน่ารักน่ารักชาวบ้านนี่เฮาย่างกายแล้วว่าเฮาคือบ่เห็นโตมื้อเฮามาเฮานอนว่าซั่น <laughs> โอ้ยเว้าก็เว้าตรงคักเด้อเอ้ยเฮาไปไร่ไปสวนก็บ่ว่าเฮานอนว่า
เอาก็นอนแบบพักเด้อืม
ก็แนวนอนเนาะ
ไปอันนั้นไปหาอาบังหยังมากับพักผ่อนแม่นบ่
แม่น
สาวแหล่บ้านนาครับไปมากับมาจีบเอาเด้ออยู่บ้าน บ้านหยังอันนี้
แกงลวง
บ้านแกงหลวง
แกงลวงนอกเด้อ
บ้าน โอ้มันมีแกงหลวงนอกแกงหลวงใน
แบบสี่แกงลวงเด้แกงลวงในหันสองแกงลวงนอกสอง
โอ้
ข่อยนี่แกงลวงนอกติดกับแกงแป
แกงเจ้านี่แกงหลวงนอกติดกับแกงแป
แม่น
แต่ว่าถ้าแม่นแกงหลวงในมันสิมี1กับ2แม่นบ่
แม่น
หม่องเขาเฮ็ดหยังก็โรงงานที่เขาเฮ็ดไม้บิ๊กน่ะบ่ไม้กระดาษน่ะบ่
ไปไกลอีกนะไกลๆพุ่นเห็นทางแยกสองทาง
โอ้ถ้าไปมันแยกสองทาง
แม่น
หลังจากเฮามาเล่นกับน้องแหล่นิดนึงเฮาก็สิ
เพิ่นต่ออัน
เมื่อป้าน้องแล้วเพราะว่าเฮาก็สิเดินทางไปเมืองพีนอีกเนาะไป เมืองพีนไปพะลานอีก ขอบใจเด้อน้องเด้อ ที่ได้นั่งคุยนำเฮาเนาะ
โดย
น้องแหล่สาวโสดโสดอหลีโสดร้อย
โสดร้อยเต็มขนาด
โสดเต็มร้อยผู้บ่าวนี่เอา
2,000ก็มี
30ลงมาแม่นบ่ จำกัดเนาะ30ลงมาเนาะ แต่เอา อายุหลายๆเพิ่นเว้ายากแม่นบ่เพิ่นเว้ายากให้ตัวเว้ายากเพิ่นเว้ายาก
เพิ่นเว้ายาก
เพิ่นเว้ายาก
เพิ่นเว้าหลาย
เพิ่นเว้าหลายบ่อันนี้เด้ซะ
ดีหลาย 20 ปีก็ได้
จำ โอ้20ปีเลย อ๋อ20ปีก็ได้ผู้บ่าว20ปีก็ได้เด้ออันนี้เด้ซะ
จำกัดเอาแต่28ลงมา
โอ้เอา30ซะ ถ้าเกิดอันสมมุติว่า คนอายุ30โอ้อีก2ปีนึงเนาะอ้ายเพิ่นคือบ่มักเพิ่นสิว่าอีกแหละ
20 ปีลงไปก็ได้เด้อ
โอ้20ปีลงแม่นบ่เจ้าเอา25ซะอันนี้ก็ได้ เนาะ
20 ปี25ลงเนาะ
เออ25ลง
แม่น
อันนี้ก็30ลงซะ
30ก็เอา
โอ้30ก็เอาโอ้เฮาน่ะเบิดหวังแล้วเฮาเลยแล้ว
เจ้าจักปีละนะ
น้องทิพย์คนสวยขอบคุณเด้อที่ได้นั่งคุยกันเด้อแล้วก็น้องแหล่คนสวยสาวโสดทั้งสองสาวบ้านนี่ผู้บ่าวขี่รถไกลผู้บ่าวว่าสาวบ้านนี่ขี้ลายสุดว่าซั่นเขาว่าแม่นติ
แม่น
สาวบ้านนี่ขี้ลายสุด
แม่น
แหล่นอนอยู่สะดุ้งเลยว่าซั่นตกใจเลยว่าซั่น
แม่น
แม่นบ่น้อง
ขนาดแบบผู้บ่าวไปตามทางก็อยากสิเว้า
ผู้บ่าวขี่รถตามทางเขาก็ยังบอกว่าสาวบ้านนี่ขี้ลายสุดแหล่ตกใจเลยว่าซั่น โอเคขอบคุณขี้ลายแท้ซะบ่เอ้ยบ่ขี้ลายดอก
ก็ขี้ร้ายแท้แหละ ขี้ร้ายแท้
ขอบใจขอบใจหลายๆที่มานั่งเล่นนำ
ขอบใจคือกันเด้อ
ไปหลายผู้สาวเบิดสองไปหลายบ๊ายบาย บ๊ายบายก็บ่เป็นอันนั้นก็ได้โอ้ยน้อยเฮ็ดจังได๋สิได้ผู้บ่าวบ๊ายบายก็บ่เป็น
ก็คนอายนี่
เพิ่นอายเนาะโอ้เดี๋ยวมื้ออื่นเอ้ยบ่แม่นมื้ออื่นอีกมาเทื่อหน้าเฮาสิ
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายเป็นอยู่บ่อันน้อยๆน่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเป็นบ่
บ๊ายบายบ๊ายบายไหม
บ๊ายบายดูโอ้ยเบิดชีตบ๊ายบายบ่เป็นในแขนในขาเรามีแต่ลายครับเราเอานั่นได้เราเอาสติกเกอร์ติดเราซักลายเรา <laughs> ซักลายแต่หน่อยเลย ขอบใจเบิดสองไปละเดินทางก่อน
บ๊ายบาย
โอเค <laughs>